จะเป็นเหรียญยังเป็นเหรียญหนึ่งบาทอยู่แต่สภาพนี้ป้านาถรับซื้อสี่บาท เป็นเหรียญพระเทพ เจ้าฟ้าสิรินธรนะคะ จะมีสองวาระนะคะเหรียญหนึ่งบาทพระเทพจะมีวาระที่เท่าที่เราเรียกกันว่าพระเทพผมยาวหรือพระเทพถักเปียนะคะที่จบจุฬานะคะและอันนี้คือ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะสยามบรมราชกุมารีอันนั้นจะเรียกเหรียญสิรินธรนะคะที่ว่าเป็นพระเทพผมยาวถักเปียนะคะจบการศึกษา ส่วนเหรียญนี่เหรียญเหรียญเนี้ยค่ะรับซื้อสี่บาทแล้วก็จะมีเหรียญอ่ะมองเห็นพอดี เหรียญหงส์ผู้สั้น เหรียญบาทหงส์ผู้สั้นเดี๋ยวป้านาก็ต้องหาผู้ยาวมาเทียบให้ดูเนาะว่า ผู้สั้นผู้ยาวแตกต่างกันตรงไหนใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าเหรียญผู้สั้นผู้ยาวมีความแตกต่างกันตรงไหนอันนี้ให้ดูพระเทพก่อนพระเทพพูดถึงพระเทพนะคะรับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะจะมีสองวาระค่ะพระเทพหนึ่งบาทนะคะจะมีพระเทพผมยาวและ พระเทพผมยาวเป็น เราเรียกสุรินทรเนาะอันนี้เป็นพระเทพสถาปนานะคะ